สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพิชา จันทโชติ ชื่อเล่นชื่อไอติม ป ห้าทับสี่ เลขที่เจ็ด รหัสประจำตัว หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า Sea Hydro Power ค่ะ อุปกรณ์และส่วนประกอบคือ ปั๊มน้ำ ไม้ไอติม กล่องพลาสติก ขวดพลาสติก กรรไกร ฝา หลอด ลวด หัวแร้ง ช้อนพลาสติก ของประดับตกแต่ง ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตัดด้ามช้อนพลาสติกให้สั้นลง ขั้นตอนที่สอง ตัดช่องบนฝาขวดแปดช่องเพื่อเสียบช้อนพลาสติก ขั้นตอนที่สาม เสียบช้อนพลาสติกลงในช่องที่ตัดเอาไว้ และยิงกาวร้อนเพื่อยึดติดให้แน่น ขั้นตอนที่สี่ เจาะรูตรงกลางฝา และนำหลอดและลวดมาใส่เพื่อเป็นแกนกลาง ขั้นตอนที่ห้า เจาะรูบนขวดพลาสติกสองด้าน โดยให้อีกด้านหนึ่งต่ำกว่า ขั้นตอนที่หก ใส่หลอดที่งอได้ในรูที่เจาะเอาไว้ โดยใส่หลอดที่ยาวในรูที่สูง และใส่หลอดที่สั้นในรูที่ต่ำ ขั้นตอนที่เจ็ด ทำแท่นวางขวดโดยใช้ไม้ไอติมเรียงต่อกัน และใช้กาวร้อนยึดติดกันให้แน่น ขั้นตอนที่แปด นำไม้ไอติมสองอันติดที่ฐาน แล้วนำกังหันมาเสียบปลายอีกด้าน ขั้นตอนที่เก้า วางมอเตอร์บนถาดใกล้ฐาน แล้วนำหลอดยาวเชื่อมต่อกับมอเตอร์ ขั้นตอนที่สิบ นำของตกแต่งมาติดที่ถาดให้สวยงาม ขั้นตอนที่สิบเอ็ด ใส่น้ำที่ขวดและถาด เปิดมอเตอร์ทดสอบว่ามีน้ำไหล และสามารถทำให้กังหันหมุนได้ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เพิ่มพูนความรู้ด้านพลังงานน้ำจากการปฏิบัติจริง สอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม เกิดความภูมิใจในชิ้นงานที่ตนเองประดิษฐ์เอง ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ